สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับรอกนะครับ weebass ethereum 5000 นะครับ ก็มาผ่ารอกเบอร์ใหญ่ๆกันบ้างนะครับ <laughs> ปกติผ่าแต่รอกส่วนใหญ่จะเป็นรอกเบอร์เล็กๆนะครับวันนี้นะครับเอาเบอร์ 5,000 นะครับ มาผ่ารอกนะครับ และก็รีวิวไปด้วยในตัวนะครับ ก็จะเป็น รอกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ ค่าย weebass นะครับค่าย weebass ราคาจะอยู่ที่ถ้าเบอร์ 5,000 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 990 บาทนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมกล่องก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูสเปคข้างกล่องกันก่อนนะครับผมรอบจะเป็นรอบ 4.7 นะครับลูกปืน9+1 นะครับแล้วก็กำลังเบรก 18 กิโลเลยนะครับ นะครับน้ำหนัก 376 กรัมนะครับสำหรับเบอร์ 5,000 นะครับตรงนี้ข้างกล่องเขาก็จะบอกรายละเอียดไว้ทุกรุ่นเลยนะครับมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 นะครับ สายนะครับสายเบอร์ 5,000 0.35 นี่ได้ 240 เมตรนะครับ 0.40 ได้ 180 เมตรนะครับผม 0.45 ได้ 140 เมตรนะครับนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นปอนด์เนี่ย 10 ปอนด์นะครับ ได้ 180 เมตร 12 ปอนด์ได้ 150โทษนะครับถ้าสาย 10 ปอนด์ได้ 180 หลา 12 ปอนด์ได้ 150 หลานะครับแล้วก็ 14 ปอนด์ได้ 130 หลานะครับก็ มีการรับประกันด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ รับประกัน ซ่อมฟรีอะไรฟรี เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับที่บริษัทกำหนดนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเบอร์ 5,000 นะครับภายในนะไปเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ ก็ ข้างในนะครับนี่นะครับ ตัวรอกมาเลยนะครับแล้วก็มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ ถุงใส่รอกนะครับ กับกล่องนะครับไดอะแกรมผมไม่ได้มานะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ นะครับอันนี้เป็นรอกใหม่นะครับผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็อันนี้ก็ได้มาจากร้าน Kingfisher นะครับนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแขนเกลียวนะครับผมนะครับแขนเกลียวนะครับก็ พูดถึงก็ ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่นะครับนะครับก็เท่ากับเบอร์ 6,000 ทั่วไปเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูขนาดมือของผมนะครับนี่นะครับ สีจะเป็นสีออก เทาๆนะครับ body นะครับ แต่ดูจากโคนขาตรงนี้ครับดูค่อนข้างใหญ่เลยนะอวบใหญ่เลยนะครับนะครับ รูปทรงก็ทันสมัยนะครับรูปทรงทันสมัยสวยงามนะครับผม นะครับ ส่วนแขนนะครับเป็นแขน robot นะครับ robot สีออก น้ำเงินน้ำเงินนะครับสีออกน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็ knob นะครับเป็น knob อลูแต่งมาให้เลยนะครับนี่นะครับไม่ต้องไป up เพิ่มนะครับก็โอเคเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นโลโก้ของ weebass นะครับ รูปทรงนะครับอยู่ในมือผมนะครับก็ หมุนลื่นไหมหมุนลื่นนะครับรอบมันเป็นรอบต่ำอยู่แล้วนะครับก็มันหมุนลื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับผม นะครับนี่นะครับ ก็ เหมาะสำหรับ ตกปลาเขื่อนตกปลาแม่น้ำลงทะเลได้หมดนะครับผมได้หมดเลย นะครับตรงนี้ก็ฝาเบรกนะครับฝาเบรกก็ มีคลิกเสียงนะครับผม แล้วก็คลิกเสียงเจ้ารอกตัวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม หมุนให้ดูนะครับคลิกเสียงนะครับ ครับ โอเค ถอดมาถึงปุ๊บผมเล่นซะคลิกเสียงพังเลยนะครับ <laughs> ก็เสียงก็ลั่นดีแต่เป็นซิกเสียงแบบเขาควายนะครับแต่อะไรนะครับไม่น่าจะมีนะครับอะไรนะครับโอ้ผมเล่นซะพังเลยคลิกเสียงนะครับ แต่ปกติมันหักยากนะครับพวกคลิกเสียงแบบเขาควายเนี่ยนะครับ โอเคนะครับผม หักไปเลยนะครับคลิกเสียงนะครับก็ ถอดให้นาดูนะครับ แต่อะไรมีแน่นอนครับอะไรนะครับ มาดูแขนหมุนกันก่อนนะครับผมก่อนจะไปดูจุดอื่นนะครับ แขนหมุนนะครับดูแข็งแรงดีนะครับผมแล้วก็เป็นแขนเกลียวนะครับตัวนี้แล้วก็ มีซีลยางนะครับมีซีลยาง ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ อ๋อ knob เปิดได้ knob เป็นอลูมาเลยนะครับ CNC นะครับ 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 นี่ครับ knob นะครับ เหมือนจะมีลูกปืนอยู่นะครับ ให้นะครับนะครับเนี่ยครับลูกปืน knob นะครับ นะครับ ก็ knob นะครับให้ลูกปืนมาแล้วนะครับผม มีแหวน นี่นะครับ สวยนะครับงานดีนะครับงานดีเลย ก็ให้ลูกปืน knob มาเรียบร้อยนะครับผมปืนสแตนเลสนะครับ วงในอยู่ที่5มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่8มิลนะครับความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับลูกปืน knob นะครับ แกน knob อยู่ที่5มิลนะครับแกน knob 5มิลนะครับ เผื่อใคร อยากจะไปอยากเบื่ออยากจะเปลี่ยน knob เป็นทรงอื่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปดูผ้าเบรกกันหน่อยนะครับว่าให้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าสเปคมันบอกว่าเป็นคาร์บอนนะครับ นี่ครับผ้าเบรกนะครับผม ก็ มีทั้งหมด คาร์บอนแท้นะครับ แต่ชุบเหมือนอารมณ์เหมือนชุบจาระบีไว้นะครับ นี่ครับแผ่นคาร์บอนนะครับ spool นะครับ มี ลูกปืนอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ มีลูกปืนอยู่1ตลับด้วยนะครับประคอง แกน spool ไว้นะครับ วงในอยู่ที่ 5 มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ 8 มิลนะครับความหนา 2.5 มิลก็จะเท่ากับลูกปืน knob นะครับลูกปืนในแกน ใน spool นะครับ นี่นะครับ โอเคก็ในส่วนของ spool นะครับก็เป็น spool อลูมิเนียมนะครับ anodize นะครับนี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวนี้ก็สกรีนพวก ชื่อแบรนด์นะครับชื่อรุ่นนะครับผมแต่ว่านอกจากนั้นก็ไม่ได้บอกสเปคสายอะไรไว้นะครับและก็ ถ้วยกรีดเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้วยกรีดเสียงนะครับเมื่อกี้ก็เสียงตอนที่ผม หมุนนะครับมันก็จะลั่นๆอยู่นะครับผมแต่ว่าคลิกเสียงมันอุบัติเหตุนะครับคลิกเสียงมันพังซะก่อนนะครับหักซะก่อนนะครับหมุนเล่นเยอะไปหน่อยนะครับก่อนหน้านี้ผมจับรอกแล้วผมก็หมุนเล่นไปก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวสายนะครับเป็นโลหะนะครับ นะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ spool นะครับ spool ลึกด้วยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะไปถอดตัวนะครับ โรเตอร์กันนะครับผมโรเตอร์นี่ก็แข็งแรงนะครับบีบก็แทบจะไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีระบบซีลกันน้ำเข้าด้วยนะครับ จุดนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับฝาปิด น็อต นี่ครับซีลยางนะครับแบบนี้นะครับ ให้ดูซีลยางใกล้ๆนี่นะครับซีลยางนะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับผมนี่ครับต้องเอา ด้านนี้ครับใส่ลงไปนะครับเพราะว่าด้านล่างมันจะเป็นชั้นอยู่นะครับเพื่อครอบน็อตตรงนี้ลงไปอีกทีนึงนะครับนี่นะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็น มันไม่เสมอกันนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัว เวลาเราหมุนเนี่ย มันก็จะสลัดน้ำออกทางนี้นะครับทางช่องนี้นะครับสองด้านนะครับ นี่นะครับเวลาโรเตอร์หมุนเวลาน้ำเข้านะครับ นี่ครับถ้าน้ำเข้ามาบริเวณเนี้ยเขาจะทำทางลาดชันไว้นะครับสองฝั่งนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ หมุนปุ๊บน้ำมันก็จะออกทางนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ ก็ช็อตตัวนี้ปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวมาดูโรเตอร์กันก่อนนะครับผม นี่นะครับโรเตอร์นะครับตรงนี้ก็ bell arm ก็จะเป็น น่าจะเป็นวัสดุเป็นอลูนะครับ เปิดหน้ารอก มีหมุดล็อกให้ด้วยนะครับนี่นะครับ pin lock นะครับ เพื่อป้องกัน โรเตอร์ดีดกลับนะครับ แล้วก็ระบบ สปริง ระบบสปริงเป็นแบบไหน อ๋อ นี่เป็นแบบนี้นะครับผม สปริงโชค นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ line roller กันนะครับผมนี่ครับ line roller นะครับ ปั๊บ มีลูกปืนมาให้นะครับ ข้างในนะครับ1ตลับนะครับ ครับลูกปืน line roller นะครับ มีมาให้1ตลับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเท่ากับลูกปืน knob นะ วงใน5มิลนะครับ วงนอก8มิลนะครับ แล้วก็ความหนา 2.5 มิลนะครับ ก็เท่ากับลูกปืน knob ลูกปืนใน spool นะครับ เท่ากันนะครับ ปืน line roller นะครับ ต่อไปมาถึงจุดนี้นะครับผมก็จะเห็นเมื่อกี้เรา ระบบซีลกันน้ำนะครับ เจอไปทั้งหมด3จุดแล้วนะครับผม จุดแรกคือจุดนี้นะครับ ตรงแกนนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝา 2 แล้วก็ตรงแขนหมุนนะครับ3นะครับ จุดที่4นะครับ ผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงคอนะครับ นี่ครับ เป็นซีลยางนะครับ เนี่ยครับซีลยางกันน้ำนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ของรอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปรื้อกันดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับ ปิดพวก ปืนกันตีกลับไว้นะครับ ผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบนะครับ ครอบเพื่อปิดพวก ลูกปืนกันตีกลับนะครับ แล้วก็สปริง แล้วก็ตัวซีลนะครับ ซีลกันน้ำนะครับ ผมจะถอดมาให้ดูนะครับ ซีลกันน้ำนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นยางนะครับ สีขาวๆนะครับ กันน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวไปถอด body กันนะครับ ตรงนี้กาดท้ายก็จะเป็น พลาสติกนะครับ ชุบโครเมียมนะครับ นะครับ ผมเปิดออกมาแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวดู body ฝั่งขารอกก่อนนะครับ body ฝั่งขารอกนะครับ ผมนี่นะครับ ดูความหนานะครับ ดูความหนา มีความหนาของ body นะครับ ผม ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ น่าจะเป็นวัสดุกาไฟนะครับ ผมนี่นะครับ กาไฟนะครับ ก็ น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ ผม แล้วก็มีลูกปืนนะครับ1ตลับนะครับ นี่ครับลูกปืนสแตนเลสนะครับ วัดดูกัน วงในอยู่ที่8มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่14มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่4มิลนะครับ นะครับเฟือง นี่เปิดออกมาแล้วนะครับมี ซีลกันน้ำอีก1จุดนะครับผมก็5จุด1 2 3 4 5นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะเป็น ซีลกันน้ำเข้านะครับห้องเครื่องนะครับ ก็เป็นเฟืองของรุ่นนี้นะครับผม นะครับแกนก็เป็นสแตนเลสนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับแกนของเฟืองนะครับ ขนาดของเฟืองใหญ่ไหม32 มิลนะครับขนาดของเฟืองเนี่ย ก็ซี่เฟืองก็โอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาถอด ชุดภายในกันนะครับแต่ว่าแกนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแกนกลางนะครับ ตรงนี้เวลาถอดนะครับพอถอดฝาออกมาแล้วเนี่ย นะอย่าไปเปิดปิดตรงนี้เล่นนะครับเพราะว่า ถ้าจะเปิดปิดตรงนี้ต้องเอามือกดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสปริงตรงนี้มันจะหล่นหายนะครับ นะครับก็ body ฝั่งนี้ก็ความหนาครับก็น่าจะไว้ใจได้นะครับมีความหนานะครับผม นะครับ เดี๋ยวรื้อทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็ ถอดมาทั้งชุดเลย นะครับก็เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับชุดการตีกลับของรอกรุ่นนี้นะครับผมก็มีชุดลูกปืนนะครับ แล้วก็ลูกปืนการตีกลับแล้วก็ข้างใต้ก็จะมีลูกปืนประคอง อีกหนึ่งตัวนะครับเฟืองพิเนียนนะครับก็เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนี่นะครับงานเกิดกึ่ง งานกึ่งก็ เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับอยู่ในเบ้าพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ นี่นะครับมี สลักชื่อด้วยนะครับวงในจะอยู่ที่8มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่16มิลเลยนะครับความหนาจะอยู่ที่5มิลนะครับก็ถือว่าตลับใหญ่อยู่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับก็มี6พินนะครับเหล็ก6พิน ลูกปืนใต้เฟืองพีเนียนนะครับวงในจะอยู่ที่8มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่14มิลนะครับความหนา4มิลนะครับ แกนนี่เลยครับให้ดูแกนนะครับ แกนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแกนหนา5มิลเลยนะครับแกนหนา5มิลนะครับนี่นะครับ ใน body ก็จะมีลูกปืนตรงนี้นะครับอีกหนึ่งตลับนะครับ อ้าวฝา spin cap นะครับก็มีซีลกันน้ำให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว นี้ก่อนนะครับ เฟือง เรียงสายนะครับผม ใหญ่มากนะครับเฟืองเรียงสายนะครับ ก็เป็นโลหะมาให้เลยนะครับเฟืองเรียงสายนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมีลูกปืนมาให้พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ เฟืองเรียงสายเป็นโลหะมีลูกปืนมาให้นะครับ วงในอยู่ที่7มิลนะครับวงนอกอยู่ที่11มิลนะครับความหนาอยู่ที่3มิลนะครับลูกปืนในเฟืองเรียงสายนะครับ แล้วก็มีลูกปืน ฝั่งฝารอกฝั่งนี้อีก1ตลับนะครับ วงในอยู่ที่8มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่14มิลนะครับความหนาอยู่ที่4มิลนะครับผม นะครับก็ สรุปนะครับรอก weebass ethereum นะครับผมดูจากสเปคแกะมาดูแล้วเนี่ย ผมว่ามัน คล้ายๆกับรอก SNS SAP เลยนะครับผมแล้วก็รอก SNS SAP ในระบบกันน้ำทั้งหมดเนี่ย ซีลเนี่ยมีทั้งหมด7จุดนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับซีลกันน้ำนะครับ มีที่เฟือง1นะครับผม2โรเตอร์3ตรงใต้โรเตอร์นะครับ4ฝา spin cap นะครับ5ฝาเบรกนะครับ6นะครับ เกลียวแขนหมุนนะครับผม ก็มีทั้งหมด6นะครับ6จุดนะครับ ซีลกันน้ำนะครับผมก็ถือว่า ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับได้รอกเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ ผมมองว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ เอาไปใช้งานนะครับสำหรับรอกที่ใช้งานนะครับตกปลาเขื่อนนะครับตกปลาแม่น้ำลงทะเลนะครับผมได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานน้ำเค็มเนี่ยก็แนะนำนะนะครับว่าใช้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นจากทะเลหรือว่าขึ้นจากเรือเนี่ยก็เบื้องต้นเอาขวดน้ำดื่มเนี่ยครับราดไปก่อนนะครับทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาล้างอีกทีละเอียดนะครับที่บ้านนะครับผม ก็ เอามาผ่าเป็นข้อมูลให้กับน้าๆนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรอกนะครับ ก็ถ้าชอบ หรือไม่ชอบยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปถัดไปนั้นจะเป็นรอกอะไรหรือเป็นอุปกรณ์ตกปลาอะไรนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปได้นะครับเอาไปแชร์ตามเพจตามกลุ่มต่างๆได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ